สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ ทางช่อง woy-y TV YouTube ก็ woy-y TV YouTube ก็ woy-y TV TikTok ก็ woy-y TV เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผม จะมาพูดมาคุยกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับมารายงานตัว วันนี้เราจะใช้คำว่าตราหน้ามันไว้ ตราหน้าอย่างพรรค ภูมิใจเหลี่ยมพรรคภูมิใจกินรวบ พรรคภูมิใจโกง พรรคสีน้ำเงินเขากระโดง โกงหัวสว ยังไม่พอนะยังเอาที่สาธารณะไปทำสนามบินด้วย ตราหน้ามันไว้ครับ ฟังการพูดเนี่ยยังไม่มี สำนึกครับ พรรคนี้ไม่สำนึก ไม่มีอย่างอายไม่มีอย่างสำนึกแม้แต่นิดเดียว ความด้านหน้าด้านหน้าทนเป็นของพวก ไอ้เน ไอ้ หนู หลอกเจ้า เขากระโดงเนี่ยนะฮะโกงตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่ไอ้เนวินนะ จนวันนี้ ผมยังไม่เข้าใจว่า กลุ่มอำมาตยะทั้งหลายนี่นะฮะ ก็รู้อยู่ว่าเป็นที่ดินของพระมหากษัตริย์ ซึ่งให้กับการรถไฟไว้ใช้ประโยชน์ และไอ้ตระกูลเฮี้ยเนี่ย ตระกูลและยำหมาเนี่ย ไปครอบครองนี่นะ ทำมาหาแดกเล่นการเมืองแล้วรวยครับ พวกอำมาตย์พวกเฮี้ยนี่ก็อยู่เฉยๆครับ หรือแม่งรู้เรื่องกันหรือเปล่าหรือเป็นไม้เป็นมือหรือเป็นมือเป็นตีนให้กับอำมาตย์ก็ไม่รู้ นะฮะ ข้อต่อมาครับ ชาวบ้านตาดำๆครับ ที่เขาทำมาหากินโดนฟ้องแต่พวกควายนี่ไม่โดนฮะ กฎหมายบ้านเมืองเฮี้ย ตราหน้ามันไว้ มัดรวมไว้เลยครับ มัดรวมมันเอาไว้ฮะ วันนี้เพื่อไทยบอกว่าถ้าเปิดสมัยประชุมเนี่ย จะยื่นซักฟอกแน่นอนครับผมพูดเอาไว้แล้วว่า เดือนธันวา ไอ้อนุเนหุนคนไทยหัวใจเขมรนี่มันยุบสภาแน่นอน 100% ผมพูดไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ผมพูดไว้นะตั้งแต่มันเริ่ม มีการโหวตนะ เข้าใจไหมครับ ไอ้ซาเล้ง วันนี้นั่งในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ไอ้นี่เป็นมือเป็นตีนให้ไอ้เนวินเลยนะ มีใครรู้จักไอ้ซาเล้งไหมจู่ๆมาปุ๊บมานั่งรัฐมนตรีในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา เห็นไหมครับ แล้วไอ้ซาเล้งยอมมาพูดครับ ยื่นอภิปรายวันไหนยุบวันนั้น ถามพ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ พ่อแม่พี่น้องชาวภาคเหนือ พ่อแม่พี่น้องอีสานตอนล่างตอนกลางตอนบน ท่านจะยอมให้พรรคเหี้ยๆอย่างนี้ นักการเมืองเร็วๆอย่างนี้ ที่ไม่เห็นหัวประชาชนเนี่ยคำว่าไม่เห็นหัวประชาชนมันพูดง่ายๆเหมือนติดปากคุณลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะนะมันดูถูกพวกคุณด้วยนะครับมันไม่สนใจความเป็นอยู่พวกคุณนะ เข้าใจไหมครับนี่ไม่ใช่พูดเล่นๆนะฮะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถึงบอกให้ตราหน้ามันไว้ มันบอกยื่นเมื่อไหร่ยุบมันนั้น ในเมื่อมีรัฐสภา ตามระบอบ ตามรัฐธรรมนูญมันก็ต้องซักฟอก คุณหนีซักฟอก เรื่องอะไรบ้างครับ หัวโกงหัวสว เรื่องอะไรครับที่ดินเอาไปทำสนามบินส่วนตัวปากช่อง โกงที่ดินเขากระโดงครับ และยังไม่พอนะ งบประมาณที่เพื่อไทยบอกว่าเอามาแจก 10,000 บาทพอเห็นวิกฤตมันเข้า มาอย่างนี้เพื่อไทยเขาก็เก็บไว้เป็นทุนสำรอง แต่ไอ้พวกควายเนี่ยไอ้เนวินไอ้อนุทินพวกส้นตีนพวกนี้ทั้งหมดนี่นะ เห็นพ้องต้องกันว่าเอามาต่อ MotoGP เป็น ของใครครับก็ของไอ้เฮียเนวินนั่นแหละ ทั้งที่ตอนนั้นนะครับ น้ำกำลังจะท่วม พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นการหาเสียงให้พรรคไหนใดๆทั้งสิ้นผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคเพื่อไทยครับผมเป็นแค่ voter เชียร์ว่าเขามีนโยบายที่ดีประชาชนยังใช้ประโยชน์อยู่ เท่านั้นเองนะครับ ท่านยังจะเลือกพรรคเหี้ยๆนี้ต่ออีกไหมล่ะครับ และพรรคที่สนับสนุนมันอย่างพรรคส้มด้วยครับ พรรคที่อยู่กับไอ้พรรคไอ้เนวินนี่ทั้งหมดนี่นะฮะ และบ้านยงบ้านใหญ่ที่ไหลรวมกันเนี่ยขยะเปียกไหลไป